ยอดคนดูไลฟ์สดอาจารย์เพิ่มขึ้นมาก เพราะมีพวกลื้อคดีเข้ามาส่องเยอะ <laughs> พวกลื้อคดีเข้ามาส่องเยอะคืออย่างนี้ นะครับเมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะเขาไลฟ์สด เขาพูดถึงผม นะครับผมอยากจะกราบเรียนสั้นๆอย่างนี้แล้วกัน เห็นพวก FC พวกฝ่ายลื้อคดีเข้ามาเยอะคือผมอยากจะกราบเรียนสั้นๆเป็นข้อๆดังนี้นะหนึ่งผมกับอัจฉริยะเป็นเพื่อนกัน นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมกับอัจฉริยะเป็นเพื่อนกัน นะครับอันนี้ข้อแรกนะแล้วเรื่องการลื้อคดีเนี่ยอัจฉริยะก็คุยกับผมมาตลอดต่อเนื่อง ผมไม่เคยขัดขวางการลื้อคดี นะครับเมื่อคืนนี้ผมฟังอัจฉริยะบอกว่าผมไม่ขัดขวางการลื้อคดีอันนี้เรียนอัจฉริยะเพื่อนรักไม่เป็นความจริง นะครับไม่เป็นความจริงผมสนับสนุนตลอด แม้กระทั่งคุณแม่ก็ยังไปเซ็นยินยอมเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์ที่ DSI ผมก็รู้ล่วงหน้าไม่ใช่ไม่รู้อัจฉริยะบอกผมไม่รู้ คุณแม่แจ้งให้ผมทราบตลอด นะครับนะและผมก็ให้ความร่วมมือในการรื้อคดีอะไรของคุณอัจฉริยะเต็มที่ ข้อต่อไป พยานหลักฐานเท่าที่ผมทราบมา มันยังไม่เพียงพอในการที่จะไปแจ้งข้อหาใคร ไม่ว่าตำรวจหรือคนบนเรืออันนี้คือเรื่องจริงเกี่ยวกับเรื่องคดีฆาตกรรม เรื่องประเด็นต่อไปคดีฆาตกรรมยังไม่มีหลักฐาน นะครับเป็นแต่ความเชื่อ ความเข้าใจ เป็นแต่ความเชื่อความเข้าใจว่าน่าจะเป็นคดีฆาตกรรมเท่านั้นเองครับ ส่วนเรื่องการตัดต่อภาพผมได้รับทราบจากแหล่งข่าวมาว่า นะครับทางแซนทางกติกเขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีการตัดต่อภาพดังนั้นภาพตัดต่อภาพดังกล่าวเนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าคุณอัจฉริยะเอามาจากไหนอันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันไม่เคยขัดขวางนะฮะ แซนกติกไม่เคยตัดต่อภาพ และต่อไปนะครับการตัดต่อภาพไม่มีความผิดนะจะมีความผิดต่อเมื่อการตัดต่อภาพนั้นเอาภาพนั้น ไปใช้เพื่อประโยชน์ในทางคดี นะประเด็นต่อไปนะครับเรียนอัจฉริยะนะ ในสำนวนคดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรีไม่มีเอกสารปลอมไม่มี ตัดต่อภาพ และไม่มีใครเบิกความเท็จนะฮะ การเบิกความเท็จจะต้องมีความจริงก่อนและมีความเท็จ นะการจะพิสูจน์ว่าอะไรจริงอะไรเท็จเนี่ยต้องพิสูจน์ด้วย พยานหลักฐานนะครับนะและข้อต่อไปนะฮะ นะ ผมก็ยินดีสนับสนุนให้คุณอัจฉริยะรื้อคดีต่อไปเรื่อยๆไม่มีปัญหา แต่ผมเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจอัยการและศาล จะตัดสินในวัน 23 พฤษภาคมซึ่งไม่ได้มีผลต่อคดีอะไรกับที่ DSI และผมก็ยังเชื่อว่า DSI นั้นไม่น่าจะรับคดีนี้ไว้เป็นคดีพิเศษ เท่าที่ผมทราบมานะครับจะจริงจะเท็จอะไรไม่ทราบนี่เรียนและข้อต่อไปอัจฉริยะบอกว่า ถ้าผมออกมาพูดบ่อยๆจะ ไม่เรียกผมว่าอาจารย์ไม่เคารพนับถืออาจารย์เดชาอันนี้ผมเรื่องความเคารพนับถือเนี่ยผมเป็นรุ่นพี่อัจฉริยะผม60กว่าอัจฉริยะก็50กว่า อัจฉริยะจะเคารพผมหรือไม่เรียกผมอาจารย์หรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับความศรัทธาของคุณอัจฉริยะ นะครับ นะครับจะเรียกผมไอ้ก็ได้จะเรียกชื่อก็ได้จะเรียกทนายเดชาอันนี้ผมไม่โกรธผมไม่เคยโกรธอัจฉริยะนะ ส่วนนายปานเทพ ทำคอนเทนต์ทุกวันไม่มีหลักฐานอะไรอันเนี้ยผมยังถามถึงความรับผิดชอบต่อสังคม นะเพราะอัจฉริยะนี่เขาไม่ได้มานั่งไลฟ์สดทุกวันเหมือนกับนายปานเทพผมยังคงถามนายปานเทพว่าที่คุณไลฟ์สดทุกวันเนี่ยคุณมีหลักฐานเลยว่าใครฆ่าแตงโมใครฆาตกรรม ฟังไปฟังมาเหมือนคุณรู้เห็นนะว่าใครฆ่าแตงโมเนี่ย ทำไมคุณไม่พา มามอบตัวที่ DSI ล่ะครับ เรื่องราวมีแค่นี้นะ ส่วนในบางแจ็คนั่น นะมาไลฟ์สดใส่ร้ายผมเป็นความเท็จทั้งสิ้นถั่วดงถั่วดำอะไรนะอะไรต่างๆเนี่ยเป็นความเท็จ นะเรียกเงินจากผู้กำกับโจ้ก็เป็นความเท็จ นะครับไปถามนะครับผู้กำกับสน.โคคามได้นะทำคดีนี้เขาไปสอบผู้กำกับโจ้มาแล้ว ผมไม่เคยเจอผู้กำกับโจ้แล้วผมไม่เคยเรียกเงินครับผมดำเนินคดีทนายตั้มที่นี่ นะครับไปดูนะครับที่โรงพักไปคุยกับผู้กำกับสภ.โคคามคดีจบไปแล้วทนายตั้มกล่าวหาว่าผมเรียกเงินจากผู้กำกับโจ้ คณะกรรมการบรรยาทนายความมีมติพักใบอนุญาต3 ปีนะไปดูข่าวนะครับ ใครแชร์ข่าวอะไรของนายบางแจ็คที่เกี่ยวกับผมก็ ระวังจะถูกดำเนินคดี นะครับหมิ่นประมาทนะครับเห็นว่าผมเงียบๆนะวันหนึ่งถ้าผมทนไม่ไหวผมจะดำเนินคดีกับพวกที่ใส่ร้ายผมผมไม่เคยมีเรื่องถั่วดำนะได้ผู้ชายทำเมียอะไรต่างไม่มี นะครับไปดื่มไวน์กับ แซนก็ไม่มีนะครับรับเงินจากแซนก็ไม่มี นะส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างผมกับอัยการดาวนั้น เป็นเรื่องปกติ นะครับไม่มีอะไรนะครับเขาเคยทำงานที่สำนักงานผม เคยเป็นทนายความในสำนักงาน นะครับหลังจากนั้นไปสอบเนติบัณฑิตได้ที่3เป็นคนเก่งระดับต้นๆของประเทศแล้วก็เป็นอัยการและผมก็ไม่ได้เจอเขาเป็นเวลานาน นะครับไม่มีเรื่องอื่น นะส่วนตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นะครับ ที่คุณอัจฉริยะบอกว่าผมรู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะถามว่ารู้จักจริงไหมรู้จักจริงครับรู้จักเนื่องจากการทำคดีไม่ได้มีความสัมพันธ์ส่วนตัว นะครับนะรู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่จริงเนื่องจากการทำคดีอันนี้ขออนุญาตชี้แจงคุณอัจฉริยะ ผมอัจฉริยะไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกัน และไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปทะเลาะกับอัจฉริยะ แต่ ผมอยากจะถามปานเทพว่าทุกวันเนี้ยคุณไลฟ์สดทุกวัน นะครับคุณไม่มีหลักฐานอะไรนะคุณหยุดได้แล้วถ้าคุณเป็นสื่อจริงนะคุณต้องเอาข่าวเรื่องอื่นมาเล่นไม่ใช่เล่นข่าวแตงโมทุกวันและมันก็ไม่มีหลักฐานอะไรมันกระทบกับคดีที่ศาล และเรื่องราวมีแค่นี้ นะครับนะเรื่องนายบางแจ็คเนี่ยเลอะเทอะ นะไม่มีเรื่องจริงมีแต่เรื่องโกหกทั้งนั้นผมไม่สนใจหรอกครับเพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศเขาอยากจะด่าทอใส่ร้ายใครก็ได้เพราะว่าอะไร ไม่ได้เข้ามาประเทศไทยการชัยไปแจ้งความไปที่กองปราบตั้งกี่คดีไปดู นะเขาใส่ร้ายหลายคนไม่ใช่ผมคนเดียว ถ้าเขากล่าวหาว่าผมทำอะไรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือศีลธรรมเอาหลักฐานมาอย่ามานั่งใส่ร้ายโดยปราศจากพยานหลักฐานแต่ผมไม่สนใจให้ราคากับคนพวกนี้ อันนี้ก็ขอชี้แจงสั้นๆคร่าวๆนะครับ นะครับ นะและผมไม่ต้องการที่จะไปตอบโต้อะไรกับพวกนี้มันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาชัดเจนนะ ผมเป็นทนายความแม่แตงโมเป็นทนายความผู้เสียหายเข้าข้างผู้เสียหายครับ เป็นทนายโจทก์ร่วมที่ศาลจังหวัดนนทบุรีไม่ได้เป็นทนายโจทก์ร่วมที่กรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ได้รับมอบหมายทำหน้าที่เต็มที่ครับ คดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเป็นคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ คุณแม่ไม่ได้เป็นโจทก์คุณแม่แค่ขอเข้าไปร่วมเป็นโจทก์ ผมได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับไม่เคยเข้าข้างแซนหรือจำเลยบนเรือนะเป็นเรื่องที่ใส่ร้ายป้ายสีทั้งสิ้น เป็นทนายความโจทก์ร่วมจะไปเข้าข้างจำเลยทำไม ในประเด็นที่ศาลจังหวัดนนทบุรีไปดูการซักค้านในบัลลังก์ไปถามทนายตุ๋ยดูผมซักเต็มที่ ประเด็นในคดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ไม่มีประเด็นเรื่องตกท้ายเรือหรือตกหัวเรือนะครับพี่น้องประชาชนนะครับไม่มีประเด็นเรื่องตกท้ายเรือ หรือตกหัวเรือหรือท้ายเรือไม่มีประเด็นว่าตกตรงไหน ตกกี่โมง2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มไม่มีประเด็นนะครับ ไม่มีประเด็นนะไม่มีประเด็นเรื่องบาดแผล บาดแผลเกิดจากใบพัดหรือเกิดจากอะไรไม่มีประเด็นในคดีนะครับมีประเด็นว่า ในเมื่อเมาเหล้าเมาอะไรกันแล้วชวนลงไปลงเรือทำไม และลงเรือแล้ว นะทำไมไม่ห้ามปรามปล่อยให้เดินไปเดินมาจนตกน้ำนะครับใครประมาทบ้างใครต้องรับผิดชอบบ้างคนขับเรือก็เมาใบอนุญาตขับเรือก็ไม่มีเรื่องราวมีอยู่แค่นี้ประเด็นพิพาทในคดี เพราะฉะนั้น ผมไม่โทษประชาชนที่ไปหลงเชื่อว่าเป็นคดีฆาตกรรมแต่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนนั้นจะติดตาม นะติดตาม ข่าวสารทางโซเชียลทำการบ้าน ลองเข้าไปใน Google หรืออะไรต่างๆอันนี้ผมพูดในฐานะทนายความของผู้เสียหาย และผมได้ทำหน้าที่เต็มที่ไม่มีนะครับ บาดแผลเกิดจากใบพัดเรือ บาดแผลเกิดจาก ของมีคมไม่มีประเด็นที่ต้องสืบพยานในคดีนั้น มีประเด็นว่า ประมาทหรือไม่ เมาแล้วชวนกันมาล่องเรือแล้วมีคนตกน้ำตายมีแค่นั้นครับตกหัวเรือท้ายเรือไม่ใช่ประเด็นในคดีเลย ชัดเจนนะ ผมทำหน้าที่ ทนายความโจทก์ร่วมเต็มที่ส่วนนอกสำนวนไม่เกี่ยว อะไรที่กระทบต่อสำนวนคดีความที่คุณแม่จ้างผมว่าความและไอ้บางแจ็คพูดเมื่อวานนี้บอกว่าทนายเดชาทำคดีฟรีให้กับคุณแม่ไม่ใช่ครับผมรับจ้างว่าความครับ ค่าทนายก็สูงพอสมควรครับ ไม่ได้ทำฟรีครับ ผมไม่ได้มีเวลาว่างจะมาว่าความฟรีให้ใครนะ เพราะฉะนั้นสิ่งไอ้ที่บางแจ๊กพูดในโกหกทั้งสิ้น นะผมมีสัญญาจ้างว่าความมีการจ่ายเงินมีหลักฐานการโอนเงินอะไรต่างนะคุณแม่จ้างผมว่าความด้วยอัตราค่าจ้างว่าความที่สูงพอสมควร ไม่ได้ทำฟรีนะ พูดหยาบๆกูไม่ได้ว่างจะมารับจ้างว่าความฟรีให้ใคร นะครับ นะครับนะและประเด็นที่ศาลนะครับไม่มีนะครับ นะ นะครับว่าแตงโมจะอยู่บนเรือจะอยู่นอกเรืออะไรไม่มีนะครับอันนั้นเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ นะครับฝากนายปานเทพนะเอาหลักฐานมานะครับคดีฆาตกรรมตกหัวเรือไปเอาหลักฐานมา แตงโมไม่ได้อยู่บนเรือไปเอาหลักฐานมานะครับ อย่าพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อย นะอย่าอาศัยความเป็นสื่อมวลชนหรือครูบาอาจารย์นะฮะ ผมตั้งคำถามแค่นี้ครับ นอกนั้นใครอยากจะลื้อก็ลื้อไปผมไม่ได้ขัดขวางใครนะลื้อก็ได้เต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยป๋า นะครับ นะครับเข้าใจนะ ผมมีหลักฐานการว่าจ้างคุณแม่จ่ายค่าทนายมีหลักฐานการโอนเงินมีหมดครับ นะไม่มีผมไม่เคยรับจ้างว่าความฟรีจากคุณแม่นะ เลอะเทอะ นะถ้าคุณบอกว่าผมไปรับเงินจากคนบนเรือหรืออะไรต่างคุณไปเอาหลักฐานมาอย่ากล่าวหาเลื่อนลอยเลอะเทอะ นะ อย่าเห็นว่าตัวเองอยู่ต่างประเทศดำเนินคดีไม่ได้จะใส่ร้ายปั้นแต่งอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับ นะเข้าใจนะตรงไปตรงมานะ การที่คุณจะไปกล่าวหาใครว่า ฆาตกรรมแตงโมคุณต้องมีหลักฐานไม่ใช่มีน้ำลายมีปากก็พูดไป คดีแตงโมเนี่ยฆาตกรรมเนี่ยหลักฐานเด็ดคลิปกรีดขาเนี่ยพูดมา3 ปีกว่าแล้วนะ ชัดเจนนะครับ นะครับ ชัดเจนนะครับ ผมตรงไปตรงมานะครับ แล้วบางคนบอกว่าผมทำคดีแพ้ทุกวันทุกวันทำคดีแพ้แพ้นะถ้าผมแพ้คดีทุกวันไม่มีใครมาจ้างผมหรอกครับ นะครับบอกแค่นี้ไม่ต้องโม้ต้องคุยอะไรหรอก นะชนะคดีก็ไม่ต้องมาบอกใครแพ้คดีก็ไม่ต้องบอกใคร นะการว่าความมีทั้งแพ้และชนะ เข้าใจนะครับถ้าว่าความแพ้ทุกวันไม่มีใครจ้างหรอกครับ คงเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้ นะบริษัทห้างร้านไม่ได้หรอกครับ คงเป็นวิทยากรให้กับสถาบันการเงินไม่ได้หรอกครับถ้าแพ้หมดนะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่น้ำลายใส่ร้ายอะไรพวกนี้ไปทำการบ้าน นะครับเข้าใจนะฝากแค่นี้ และผมกับอาชิระก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม นะส่วนอัจฉริยะจะเรียกผมอาจารย์หรือทนายหรือไอ้ก็แล้วแต่เอาที่สบายใจ นะครับ นะครับ ปานเทพลูกน้องสนธิบอกสุดซอยผมก็สุดซอย นะสนธิไม่ใช่พ่อผมปานเทพไม่ใช่พ่อผมผมไม่เคยกลัว นะครับไม่เคยสนใจอะไรนะแต่ว่าที่ผ่านมาไม่อยากจะพูด คนพวกนี้ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรเหนือผม นะผมไม่สนใจไม่ได้ให้น้ำหนักหรืออะไรต่างๆแค่นั้นเองนะครับเข้าใจนะ ถ้าไม่มาเสือกยุ่งกับผมผมก็ไม่ยุ่ง นะพวกสนธิพวกลูกน้องสนธิเนี่ยปานเทพ ถ้าไม่เสือกยุ่งกับผมก่อนผมก็ไม่ยุ่งนะครับ แค่นี้ผมบอกแค่นี้ นะครับ นะฮะ ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวใครผมจะเกรงกลัวทำไม มือตีนก็มีเหมือนกันทุกคนแค่นั้นชัดเจนนะใครชอบผมก็ดู ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู คนรักผมก็มีคนไม่ชอบก็มีธรรมดา นะ นะครับตรงไปตรงมาผมเนี่ยจัดรายการให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชนก็ตรงไปตรงมาทุกเรื่องครับ แต่บางคนอาจจะชอบไม่ชอบอ่ะแล้วแต่ไงแต่ผมมีจุดยืนชัดเจน